สวัสดีค่ะ Taichi Secret วันนี้นะคะก็ EP 4 เข้าไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้มีเสียงเรียกร้องมาว่าให้แนะนำเรื่องการยืน zhan zhuang ค่ะ ตอนนี้เลย Correct zhan zhuang หรือว่า ท่ายืนสู้โควิดค่ะ ถ้าเราสามารถฝึกยืน zhan zhuang ได้ถูกต้องนะคะ จะได้รับประโยชน์มากมายทีเดียวค่ะ และประโยชน์ที่เห็นสำหรับในช่วงนี้นะคะ ก็คือเราจะสามารถสู้กับโควิดได้ค่ะทำไมถึงสู้ได้คะ เพราะว่าการยืน zhan zhuang เนี่ยถ้าเราทำได้ถูกต้องจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้เราเนี่ยแข็งแรงขึ้น จะช่วยให้เลือดลมเนี่ยมันไหลเวียนภายในร่างกายได้ดีขึ้น เรียกว่าเดินทะลุทะลวงแต่หัวจดปลายเท้าเลยนะคะ มันก็คือการเดินลมปราณนั่นเองนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ มันช่วยขับเซลล์ที่เสียออกไป แล้วก็สร้างเซลล์ที่ดีใหม่ๆให้กับร่างกายนะคะ นี่แหละค่ะ ร่างกายเราถึงมีภูมิที่จะสู้กับโควิดค่ะ ดูจากแอปนี้เลยนะคะ นี่จิ้มเข้าไป โอ้โห คนเป็นโควิดค่อนข้างเยอะทีเดียว เพราะฉะนั้นเราจะต้องหันมาดูแลตัวเองนะคะ ตอนนี้เป็นหรือไม่เป็นไม่รู้ แต่เราจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรอย่านอนซมนะคะ มีศิษย์น้องของโอคนหนึ่งนะคะ ตอนที่เขาเป็นโควิดเนี่ย ไม่มีเตียง ก็ต้องรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ ประโคมสารพัดสมุนไพรนะคะ และที่สำคัญก็คือฝึกยืนไท้เก๊ก แล้วก็ฝึกรำมวยอยู่ตลอดเวลา ไม่ยอมนอนซมนะคะ เขาลุกขึ้นมายืน zhan zhuang มารำให้เหงื่อนี่ออก ให้ขับพิษ ทุกวันนี้รอดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาจจะเป็นไอเดียให้กับใครหลายๆคนที่ตอนนี้นะคะ อาจจะมีอาการ หรือว่าตรวจมาแล้วเจอว่าเป็นโควิด แต่ว่ายังไม่มีเตียงรักษานะคะ อยู่บ้านนอกจากทานยาแล้วนะคะ อย่านอนซม อย่าอยู่เฉยๆ ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาฝึกยืน zhan zhuang แบบนี้ก็ได้ วันนี้เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้ว และสามารถทำได้ในบ้านทุกๆคนด้วย อยู่หลายคนก็ทำได้เพราะว่าไม่เปลืองพื้นที่เลย มาค่ะ มาฝึกยืน zhan zhuang หรือว่ามาฝึก ท่ายืนสู้โควิดกันค่ะ ขั้นแรกนะคะ เริ่มจากเท้าก่อนค่ะ วิธีที่1 วางเท้าให้เป็นเลข1แบบนี้นะคะ คือไม่เปิดออก ไม่ปิดเข้าแบบนี้นะคะ คือเราจะต้องจัดวางให้เป๊ะแบบนี้ ถ้าที่บ้านนะคะ มีแผ่นกระเบื้องนะคะ ก็ลองใช้วัดเป็นเหมือนไม้บรรทัดแบบนี้ได้เนี่ย เส้นนี้เห็นไหมคะ เนี่ยวัดว่าไม่เกินแบบนี้ ไม่ต่ำแบบนี้นะคะ คือ เท้าทั้งสองข้างซ้ายขวาของเรามันจะต้องขนาดและเท่ากันเป๊ะแบบนี้นะคะ ข้อที่2นะคะ ก้นกบเรานะคะม้วนเข้าค่ะนี่ค่ะสังเกตก้นกบนะคะ ม้วนก้นกบนะคะ ดูอีกทีนี่เรายืนเฉยๆหลังมันจะแอนๆอย่างนี้เห็นไหมคะ เราทำการม้วนก้นกบม้วนก้นกบนะคะเห็นไหมคะม้วน สองม้วนก้นกบนะคะแล้ว3ทำยังไง3ท้องน้อยเราท้องน้อยเราอยู่ตรงนี้นะคะใต้สะดือนะคะดันเข้าไป ให้ชนกับแผ่นหลังเรานะคะ เราม้วนก้นกบแล้วเราดันท้องน้อยกลับเข้าไปชนแผ่นหลังแล้วนะคะหลังเราก็จะไม่เป็นแอ่งแล้วอันนี้สำคัญมากนะคะ ข้อ4นะคะข้อ4เรานั่งตรงข้อค่ะตรงนี้ข้อคือตรงนี้ตรงขาหนีบตรงนี้ของเรานะคะ เรา นั่งมัน เหมือนนั่งเก้าอี้ค่ะที่ใช้คำว่านั่งก็คือเราผ่อนคลายนั่นเองล่ะค่ะ ผ่อนคลายหรือที่เขาเรียกว่านั่งข้อนะคะสังเกตดูนะคะพอเราม้วนก้นกบดันท้องน้อยและนั่งขั้วปุ๊บ หัวเข่า มันจะหย่อนลงไปเองมันจะผ่อนคลายลงไปเองนะคะเหมือนคลิปก่อนๆที่โอเคยอธิบายเนอะเราไม่ได้ย่อเข่านะคะแต่มันเกิดจากการจัดท่าทางแบบนี้ จัดให้มันถูกต้องปั๊บเข่ามันผ่อนเองมันหย่อนเองเราก็เลยไม่ได้คาน้ำหนักที่หัวเข่านะคะ หลังจากนั่งข้อเสร็จแล้วนะคะ น้ำหนักมันก็ไหลลงไปปลายเท้าหัวเข่าหย่อนแล้วนะคะข้อ5เข่าบางคนเนี่ยมันอาจจะกางออกงี้นะคะอย่าปล่อยให้มันกางออกงี้นะ หุบมันเข้ามาหน่อยก็คือสอบเข่ามันนิดนึง นิดเดียวนะคะสอบมันนิดนึง เพื่อให้ขาทั้งสองข้างของเราเนี่ย ที่มันเชื่อมกับตรงช่วงก้นของเราเนี่ยนะคะมันก็จะมีกระดูกค้ำอยู่ตรงก้นนะคะ มันก็จะออกอาการประมาณนี้ข้อ6นะคะ หัวแขวนห้ามก้มห้ามเอียงห้ามเงยอะไรอย่างนี้ไม่ได้ หัวแขวนไว้แขวนหมายความว่าหัวเราเนี่ยต้องอยู่ตั้งตรงนะคะวิธีการที่จะทำให้เราหัวแขวนได้ตรงถูกต้องก็คือสายตาค่ะสายตาเราจะมองไปไกลๆนะคะ มองไปไกลๆเลยทอดสายตาไปไกลๆมันจะช่วยให้เราหัวแขวนนะคะข้อต่อมาข้อ7ข้อ7เก็บคาง อย่ายื่นออกมางี้นะคะเก็บมันเข้าไป ดันเข้าไปเก็บเข้าไปนิดเดียว ให้สังเกตตรงต้นคอนะคะดูใกล้ๆ พอเราหัวแขวนใช่ไหมคะเก็บคาง กระดูกต้นคอตรงนี้นะคะเก็บคางปุ๊บ กระดูกตรงต้นคอตรงนี้ที่มันเชื่อมอยู่กับ กระดูกแผ่นหลังของเราแล้วก็ลงมาก้นกบอ่ะ มันก็จะเชื่อมกัน เราต้องการจัดเรียงร่างกาย ให้กระดูกเราให้เอ็นเราเนี่ยมันไม่คดไม่งอไม่เบี้ยวเพื่อที่จะให้เลือดลมมันไหลเวียนได้ตั้งแต่หัวจนถึงเท้าเลยนะคะ ฉะนั้นเราต้องจัดท่าทางให้ถูกต้องนะคะข้อ8นะคะ เราเซตร่างกายช่วงตัวแล้วเนาะเป็นเรื่องของแขนแล้วเราทำเหมือนเราอุ้มโอ่งมีโอ่งมังกรอยู่ข้างหน้าจะเป็นโอ่งหรือจะเป็นลูกบอลก็ได้นะคะ อุ้มมันไว้วงแขนด้านหน้าจะเหมือนเราอุ้มโอ่ง ด้านหลัง มาดูด้านหลังค่ะ วงแขนด้านหลังเชื่อมด้านหลังเรามันจะเหมือนคันธนูนะคะมันจะเหมือนคันธนู ข้อ9นะคะข้อ9พอเรา เซตแขนแล้วสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องผ่อนไหล่ จมศอก ไหล่เราเนี่ยนะคะอย่าเกร็งอย่างนี้อันนี้ยกไหล่นะเกร็งด้วยนะพอเราอุ้มโอ่งแล้วพอเราทำให้หลังเป็นคันธนูเรียบร้อยผ่อนไหล่จมศอกเห็นไหมคะ ข้อ10ที่สำคัญที่สุดหายใจค่ะ หายใจก่อนกำเนิดนะคะหายใจเข้าไป ให้ลมเนี่ยเข้าไปถึงแผ่นหลังให้ถึงปอดด้านหลังของเราเลยนะคะขึ้นหัวนะคะหายใจออก ผ่านทางหัวมาลงหน้าผากจมูกนะคะอก ลงมาท้องลงไปที่ปลายเท้าเลยนะคะครบวงเลย ซึ่งการหายใจเนี่ยโอสอนไว้แล้วอีกคลิปหนึ่งนะคะลองย้อนไปดูได้นะคะซึ่งวิธีการหายใจแบบที่โอเคยแนะนำไปแล้วเนี่ยน่าจะเป็นวิธีที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยเช็คปอดดูด้วยว่ายังปกติดีอยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าปกติเราจะสามารถหายใจเข้าไปเต็มปอดได้ไม่ติดขัดนอนหงายทำได้สบายมากนะคะลองไปดูคลิปที่โอเคยลงไว้นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องของการยืน zhan zhuang ล้วนๆแต่ย้ำอีกครั้งเมื่อเซตร่างกายถูกต้อง ตามเคล็ดวิชาแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญคือให้หายใจค่ะลึกทั้งเข้าและออกอย่ากลั้นหายใจนะคะพอครบถ้วนองค์ประกอบทั้งหมดนี้แล้วนะคะรับรองว่าเราจะสามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้นฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงขึ้นเลือดลมไหลเวียนดีทั่วร่างกายและเราก็จะสามารถสู้กับโควิดได้ค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะทุกคนมีเวลาอยู่บ้านกันมากเลยแล้ววิธีการฝึกยืน zhan zhuang เนี่ยก็ไม่ได้เสียเนื้อที่ที่บ้านเยอะเลยนะคะอยู่กันหลายคนก็ยืนใครยืนมันได้เลยมุมใครมุมมันนะคะฟื้นฟูสุขภาพกันด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้ที่บ้านค่ะ ยังไงฝากเพื่อนๆด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe taichi Diva ให้โอด้วยนะคะอาทิตย์หน้าอย่าลืมมาดูกันนะคะว่ามีเคล็ดลับอะไรที่จะมาแนะนำอีกค่ะ บ๊ายบาย